หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
เดี๋ยวตกลงมันจะน่าเชื่อไหมอาจารย์น่าเชื่อไหม
ของแท้ครับ
ของดิฉันไม่เชื่อค่ะคือมันไสยศาสตร์แล้วมัน
เอางี้เอางี้ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ
งมงายเกินไปมันไม่น่าเชื่อสือถ้ามันศักดิ์สิทธิ์จริงมีอิทธิฤทธิ์จริงลองเสกสิ
เสกเลยฮะ
เรียกอะไร
เสกให้ฉันสวยขึ้นมาได้ไหมล่ะทำอะไรก็ได้ให้ฉันสวยให้ผัวกลับมาหาฉัน
ไม่ยาก
อาจารย์ คุณจะเสกยังไงให้เขาสวยได้
สามารถทำได้
เอาแบบว่า
ทำให้เป็นผู้หญิงเลย
เอาแบบว่าง่ายๆเลยอ่ะ
อ่า
สวยๆเซ็กซี่แล้วก็หวานๆเน้น
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์บอกว่า
หวาน
สามารถจะเสกคุณน่ะจากกระเทยให้เป็นผู้หญิงได้เลย
อะไรนะ
เรื่องจริงฮะ
มันน่าเชื่อได้หรอคะ
ถ้าหาก
ลอง
ไสยศาสตร์นะไม่ได้ศัลยกรรม
ถ้าเกิดคุณผมทำให้คุณไม่ได้นะ ผมให้คุณล้านหนึ่งเลยไปศัลยกรรมเอาเองเลย
เฮ้ย
คุณพูดแล้วนะคะ
เดี๋ยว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 ใจเย็นครับ
ตอนหน้าสื่อได้ยินนะคะทุกคนนะคะทุกสื่อเลยนะคะทุกแขนงเลยนะคะได้ยินนะคะหนึ่งล้านบาทเขาจะให้ฉันนะคะ
เตะก้านคอไปไหม
โอเคค่ะ
ใจเย็นครับใจเย็น
ไอ้นี่อยากสวยหรืออยากได้เงินล้านครับ
เดี๋ยวครับ
อยากสวยค่ะ
ใจเย็นครับท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวเกิดขึ้นนะครับในรายการของเรานะครับจะมีการเสกกระเทยให้เป็นผู้หญิง
อืม
ถ้าทำไม่ได้นะครับอาจารย์จะยอมเสียหนึ่งล้านบาทเพื่อจะมาพิสูจน์ครับเป็นพยานให้กับทั้งสองคนด้วยคุณยอมไหมฮะ
ยอมสิคะ
อาจารย์ทำพิธี
ถ้าทำไม่ได้อย่าลืมนะคะหนึ่งล้านบาท
อาจารย์ทำพิธีอะไรแล้วแต่คุณต้องยอม
ยอมค่ะ
เพื่อให้เป็นผู้หญิง
ถูกต้อง
อาจารย์ต้องรับปากครับถ้าหากว่าไม่ได้อาจารย์ต้องจ่ายหนึ่งล้านบาท
ได้
ครับอาจารย์เซ็นนะเซ็นนะเซ็นสัญญาครับอาจารย์ ครับผม นี่คือเซ็นสัญญากันเลยนะ
ก่อน ก่อนจะเซ็นล้านนึงอ่ะ อีร้านเหล้าอ่ะไปจ่ายเขาด้วยนะที่กินเมื่อคืนเนี้ย
คนละล้าน
ออกคนละล้านเหรอคะเอ้
โอเคครับอาจารย์
อันนั้นร้านลูกศิษย์อันนั้นร้านลูกศิษย์
ยมือ มือสั่น
อันนี้คุณเซ็นรับรองแล้วว่าคุณยินยอมให้อาจารย์ ทำร่างกายคุณให้เป็นผู้หญิงให้ได้
ใช้ใช้มือเขียนดิ
แล้วแล้วนั่นล่ะ
ตีนเปล่า
คุณ
มือค่ะ
คุณช่วยเซ็นเป็นพยอนด้วยฮะพยาน
พยานครับ
เรียบร้อยครับอ่ะครับเราจะมา
เรียบร้อย
ทดสอบกันในรายการของเราเลยครับว่าอาจารย์สามารถจะทำให้คุณทองใบเนี่ยจากที่เป็นสาวประเภทสองครับกระเทยมาเป็นผู้หญิงจริงๆในรายการของเราได้ยังไงเราจะไม่เสียเวลาครับขอเชิญอาจารย์ เริ่มได้เลยครับอาจารย์
ครับผม
อย่าลืมนะหนึ่งล้านบาท
มันมีสัญญาแล้วครับคุณไม่ต้องกลัวคุณทองใบครับคุณได้แน่ครับ
กลัวค่ะ
ไม่ต้องห่วง ตั้งใจนะ
ค่ะ
ก่อนที่จะทำอะไรนะต้องเอา สิ่งที่ปลอมๆออกจากร่างกายก่อน
อ๋อ
อันนี้ก็ไม่ใช่ผมเรา
ของปลอมถ้าเอาออกของปลอม
ไปทำเสร็จแล้วมันจะงอกมาใหม่
อ๋อค่ะ
ขนตานี่ปลอมไหม
เออ โอ้ย
อุ้ยนี่ของปลอมเนี่ยอาจารย์
อ๋ออ๋อมีของจริงติดไปด้วยหน่อย
อ๋อสิ่งแปลกปลอมต้องออกครับมันจะมีสิ่งใหม่เกิด
อันนี้ออกอันนี้ออก
อ๋อ
ขึ้นนะ
อ๋ออ๋อของอันนี้ปลอมค่ะค่อยๆนะคะ
อ่า
ทำไมอาจารย์มือสั่น
อาจารย์คะ
โอ้โห
ครับ
โอ้มาย้วยเลย
และอย่างต้มหูต้องออกไหมอาจารย์ต้มหู
หัวออก
เอาออกเอาออกครับดึงออกครับ
ออกเองค่ะดึงเองได้ค่ะอันนี้ของปลอมค่ะของปลอมค่ะของปลอม
ต้องเอาออกให้หมดนะฮะ
ของปลอม
เอาออกให้หมด
ของปลอมค่ะ
ต่อไปก็จะทำพิธีปัดเป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวครับอาจารย์
นะ
แหวนด้วยครับ
เออแหวนของจริงค่ะ
เอาไม่เอาของปลอมออกอ่ะ
จะทำ
ของจริงค่ะ
พิธีปัดเป่าสิ่งอัปรีที่อยู่ในร่างออกไปให้หมด
สิ่งไม่ดีค่ะ
นั่นแหละ โอเค
อ่ะเริ่มต้นเดี๋ยวคุณท่องนะโมสามจบก่อนนะคุณคุณคุณอรชรฮะไม่คุณทองใบอะ
ใครคะ ทองใบค่ะ
ท่องนะโมสามจบก่อนครับแล้วอาจารย์ได้เริ่มอาจารย์ได้เริ่มเลย
นึกถึงแต่สิ่งดีๆนะครับ
ไอ้นโมทังทำยังไง
นะโมตั้งนะโมไม่เป็น
นี่คุณเป็นกระเทยจะลืมนโมเลยเหรอ
ก็พนมสวดไปเฉยๆนะ
อ๋อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอ่ะ
คิด คิดดีๆคิดดีๆคิดแต่สิ่งดีๆให้ผัวกลับมาให้ผัวกลับมารักให้ผัวกลับมาหลงเรา
สวยสวย
สวยให้สวยอะให้สวยอะ
สวยวันสวยคืนอ่า
สวยวันสวยคืน ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
เงียบก็ต้องเงียบครับต้องเงียบครับผม
พอ เอาเทียนเทียนมา
ฮะ
เอาเทียนมา เอาเทียนมา อยู่กูกี่ปีเนี่ยฟังไม่ออก
แล้ว แล้วทำไมไม่บอกว่าเอาเทียนมา
แฟชอะไร
อะ
แฟชอะไร
อะไร
ไฟแช็ก
โอ้นี่เป็นภาษาเอ่อศิษย์กับอาจารย์นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ภาษาเทพภาษาเทพ โอ้อาจารย์ต้องใช้อาจารย์ต้องมันต้องใช้ ใช้ไฟด้วยฮะอาจารย์
ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากร่าง
เออ
ตั้งใจตั้งใจนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้
เออ นี่ เข้ามาจุดคบเพลิงโอลิมปิกเหรอคะ
คุณจะได้เป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้วคุณทองใบ
ตั้งจิตอธิษฐานครับ
เออทำไมก็เจอที่ว่า
อธิษฐาน
ว่าที่ก็มา
อะไรฮะอาจารย์นี่คืออะไรอะไรฮะ
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกร่างกาย
โอ้นึกว่านึกว่าจะเอาของอาจารย์
ยื่นแขนออกไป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 
น้ำตาเทียนเยอะยาว
อันนี้เป็นบทสวดเป็นบทสวด
โอ้ยโอ้ยเยอะแล้วพอได้แล้ววับวับว้า
อุ้ยขอออก
นะ
ตามแผนตามแผนอาจารย์ต้องตามแผนด้วยเออ
ยื่นแขนไปยื่นแขนไปยื่นแขนไป
อยู่จะได้สวยๆว้า
จะได้ขาวเนียน
อย่าเก่งอย่าเก่งอย่าเก่งปล่อยตัวตามสบาย โอเค
โอ้อันนี้คือปัดสิ่งไม่ดีออกจากร่างกาย
ใช่ใช่
โดยใช้ไฟนะฮะโอ้นี่เป็นไฟ
อ่า ต่อไปก็จะเสริม หน้าให้ดูดีจมูกให้รับหมูเฮงโอเค
โอเคค่ะ
จะได้ไหม
ท่านผู้ชมครับจะได้เป็นผู้หญิงอย่างเต็มตัวนะฮะตอนนี้
จะได้มา
เฮ้ย
พอเทปแบบมามา
โอ้ยอาจารย์
เสริมจมูกให้ดูโงเฮงก่อน
อยู่เฉยนะตั้งจิตไว้ให้ผัวกลับให้ผัวกลับมาผัวรักผัวหลงกลับมารักเราเหมือนเดิม
ค่ะ
พร้อมเงินล้านมาให้เราด้วย
ไก่ไก่ โอ้โหเพิ่งรู้บัญชี อ่าได้ได้มาดูอ่า
ช่วงแรกปัดเป่าไปแล้วนะ
เออปัดเป่าแล้วอันนี้เสริมจมูกหน่อย
กั้นหายใจลึกสักนิดนึง
ดูดีเออ แบบไม่อยู่ตรงนี้มันจะได้โด่งจะได้โด่งเออ
แปะไม่อยู่
อ๋อจัดทรงใบหน้าให้เข้ากับรูปหน้าเราให้สวย
เออ
พอเสกคาถาปุ๊บก็จะได้สวยงามเลยนะฮะท่านผู้ชม
อะไร ปากนี่ใหญ่ไปไม่ดีเออดึงลงมันนิด
อ๋อดึงปากลงให้สวยขึ้นนะฮะ
ปากล่างปากล่างปากล่างนี่ทำยาก
โอ้
เพราะมันจะเม้มตลอดเวลา
อ่า
ใช่ใช่ครับ
ต้อง ฝืนฝืนหน่อยนะฝืนความรู้สึกนิดนึงนะครับ
ไอ้ น้ำแดง
ฮะ
น้ำแดง
อยากให้
อะไร
น้ำแดง
อ๋อ
อันนี้ให้
จะทำเขาหน้าหวานหน้าหวานหวาน
ทำเพื่ออะไรครับ ให้หน้าหวาน
ให้หน้าหวาน
ปากหวานไปไหนคนจะชอบ
ไปได้ที่
อาจารย์ในข้อมือข้อมือไม่มีแรงเลยอาจารย์อ่ะ
แล้วขนาดมือลื่นใช่ไหมอาจารย์
อ่าลองดูนะครับอ่า
จะได้ทำให้หน้าหวานผู้ชายเห็นผู้ชายรัก
ครับผมตั้งใจดีๆหายใจลึกๆอ่า
โอ้ย โอ้มาจากเลยจะมาเอาวะโอ้ยเยอะด้วยเออ คนก็ว่า
ตั้งจิตไว้ตั้งจิตไว้
ตั้งจิตตั้งจิตตั้งจิต
ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงแต่สิ่งดีๆเสนียดจังไรขอให้ออกไปจากผู้ชายคนนี
อาจารย์อีกอาจารย์อีกครับต้องให้หวานเนี่ย
หน้าห้วานหวานนะ
อาจารย์เทอาจารย์เทให้โจ๊กได้ไหมอาจารย์ได้ไหม
ฮะ
เทให้โจ๊กได้ไหม
อันนี้น้ำแดงไม่ได้โจ๊กครับ
นี่เขาจะได้หวาน
โอ้ยหวาน
เห็นไหม เสียงชอบใจอาจารย์นี่เสียงชอบใจ
ชอบชอบใจ ชอบใจเอ้ยชอบคนนั้นคนนี้ อย่าสั่นอย่าสั่นเอาเอา
อ๋อ
เขาจบแล้วครับ
เอา เอาแป้ง
อันนี้คือทำอะไรฮะอาจารย์ให้
เหมือนลงหน้าหน้าทอง
โอ้
ให้มีเสน่ห์มีน้ำเมตตา
เออ
ของที่อื่นเขาจะอาจจะใช้ทองไง
อาจารย์ อาจารย์ขา
ครับ
ยังเหลืออีกตั้งเยอะนะหวาน มันยังหวานไม่ทั่ว โอ้ยสนุกเลยนะมึง
ก็มึงชอบไม่ใช่เหรอบอกเฮียสมเด็จไม่ใช่เหรอว่าให้กูมา
โอ้
ไม่ได้เข้ากับมึง
แล้วเขายังหวานไม่พอทำไงอาจารย์นะ
เติมสิเติมสิยากอะไร
ไม่ลืม
โอ้ ยโอ้ยประชด
เป็นไงครับ
โอ้ยโอ้ย
เอาละ
มันหวานไปนะ
อย่าเพิ่งรีบไปล้างออกนะ ปล่อยไว้อย่างนี้ปีหนึ่งเราจะเป็นสุภาพสตรีเต็มตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปล่อยไว้อย่างนี้ปีหนึ่ง
ใช่
อืม
ค่อยล้างออกแล้วจะเป็นผู้หญิงเต็มตัว
ใช่
เอ้าไม่ได้ทำปุ๊บแล้วเป็นผู้หญิงปั๊บเลยเหรอ
มันจะวิเศษอะไรขนาดนั้น
อ้าวไอ้จาง มึงทำไมพูดเหี้ยงั้นน่ะนี่แล้วปีนึงมึงลองคิดดู
เฮ้ย
อุ้ย
ถ้ากูไม่ล้างออกเนี่ยมดไม่ขึ้นขุยเต็มไปหมดเลยเหรอฮะ
เฮ้ยนี่อาจารย์นะ
จานทำไมทำไมไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ทืบแม่งเลย
เฮ้ย
ทำไม
อันนี้อาจารย์
นี่ก่อน
ฮะ
ล้างปีนึงล้างเหรอเออมึงมึงทำไง
ใช่ใช่
ไป อาจารย์รู้ว่าอาจารย์จะพ่อกูนี่
ครับ
มึงไปเลย
เออ
เดี๋ยวเลือดเข้าตามึง
ผมยังเห็นหวานไม่พอหวานไม่พอเลยเพิ่มหวานให้
ให้แม่งหวานหน่อย
อุ้ยเอา
เดี๋ยวมึง แล้วเชื่อได้ไหมนะ
ท่านผู้ชมครับ
งมงาย
นี่คือความจริงที่ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะทำได้นะฮะเดี๋ยวอีกไม่นานเขาจะกลับกลายเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงพ่อแม่มึงสิ ดูดูดูอารมณ์กูด้วย
พุทธังพุทธัง
สังขังอะไรก็กูไม่สนใจหรอก
นี่คุณคุณทองใบครับ ตากล้องเขายืนถ่ายอยู่คุณมาพูดอย่างเงี้ยครับมันจะไม่ดีนะจะเสียนิสัยนะฮะ
อ่ะคนไหนไม่ชอบอ่ะฮะไอ้ตากล้องคนไหนที่ไม่ชอบอ่ะ เห็นมันยืนขำทุกคนมันขำเหี้ยอะไรกัน
เดี๋ยวโอ้ยตายแล้ว
หวานเป็นไงหวาน
คุณทองใบครับคนดูทางบ้านเนี่ยเขาดูอยู่นะครับ
ก็รู้ดูทำไมไม่ต้องดูย้ายช่องเปลี่ยนช่องไม่ต้องดู
ไม่ได้ คนดูช่องนี้ห้ามย้ายช่องไม่ได้
ก็ดูสิ
คุณลองพูดกับผู้ชมเลยครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเป็นจริงหรือไม่จริงพูดหน้ากล้องเลยต่อหน้ากล้องเลยนะฮะ
ก็ดูเอาละกันไม่ต้องพูดหรอก หวานอ้าวยังไม่สาแก่ใจมึงอีกเหรอ
เฮ้ย
สลัด
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณทองใบลืมไปแล้ว
อะไร
อาจารย์ออกไปแล้วเมื่อกี้นี้จะให้ล้านหนึ่งไม่ใช่เหรอไปเอาตังค์ก่อน เร็ว
กลับลาท่านผู้ชมก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษทีอาจารย์ลืมขัน
ๆเออ
ลืมขันเอาไปแล้ว
เอาเดี๋ยวเร็วไปแล้วอาจารย์อาจารย์ไปแล้ว
มัน หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้าน
กับขันเนี่ยนะ
เดี๋ยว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  คาถาอาจจะไม่สำเร็จผล
ทำไมอ่ะ
อาจารย์ลืมอีกบทนึงอาจารย์เชิญครับอาจารย์อาจารย์เชิญเชิญเชิญ
เอาแล้วบทนี้เป็นแน่บทนี้เป็นแน่
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยฝนเดือนหก
อะไรนะ
คาถาฝนเดือนหก
แต่แด่แดด
ลุงเพชรมา
แต่แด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 แต่แด่แดแต่แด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  แต่แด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 ่
อันนี้พิธีกรพิธีกร
เอาสักที เนี่ยถ้ามันไม่ไม่ไม่แต่จะได้ดึง
โอ้โห
เดี๋ยวปากไว้ก่อนเดี๋ยวมึงเจอ
ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ